ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ มาต่อตอนบ่ายนะครับ เกี่ยวข้าว กข.15ครับ เก็บผลผลิต ปี 2565ครับมื้อนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2565ครับ ภาคบ่ายครับมาต่อ อีกหน้าหนึ่งครับ ได้ใส่บริการของเกษตรพัฒนาครับนี่ ตอนเช้านะคือป้านเจริญนะครับแต่เจ้าของคนเดียวกันล่ะครับนี่ตัวนี้เพิ่นเอาอีกคันหนึ่งมาเกี่ยวให้ นะครับมันจะได้ ทดสอบรถเพิ่นปีนี้นะครับลงงานนี่ปีแรก งานแรกนะครับ สิได้ทดสอบรถเพิ่นว่าปีนี้พร้อมทำการ ให้บริการพี่น้องนะครับ นี่เขาก็ขอ15ครับนี่แป้งนี่ที่ผมเก็บคลิปไว้นะครับ หว่านด้วยอัตรา13 กิโลกรัมต่อไร่ครับนี่เป็นจะไดเนาะ มองนี่ห่างแน่จังน้อยเนี่ยมึงห่างๆแต่ว่ามันแตกก็โอเวอร์แมนมองนี่ผมสามนะครับนี่มองสามนี่คือยังหน้าดำนะครับ แตกก็อยู่ดีอยู่นะครับ มองบ่ได้สามครับนั่นมองบ่ได้สามครับหนาดีอยู่ครับ นี่คือ แป้งที่ หว่านด้วยอัตรา13 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ผลตอบแทนออกมาผมว่าดีเลยนะครับเม็ดหนาสิตรงแทบจะบ่มี หนอนก้อนะครับปีนี้บ่ค่อยเห็นนะครับ แต่หลายๆหน้าอาจสิมีอยู่นะครับ ก็มีอยู่นิดหน่อยบ่หลายนะครับนี่ประมาณซ้ำนี้นะครับ นิดหน่อย ถือว่าบ่มีปัญหาครับแต่ว่าบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันบ่มีแต่ก็มีแน่อยู่นะครับบางนี้ เขียวกว่าหมู่เขาอยู่ ก็อาจสิเป็นน้ำ พื้นที่ที่มันมีน้ำนะครับถ้ามีน้ำนี่ก็อาจสิบ่ทันสุก นะครับฟังพูนสุกก่อนเลยครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่า10 ไร่ตัวนี้14 ไร่นะครับ ประมาณ14 ไร่สิได้ผลผลิตหลายปานใด นะครับแป้งนี่ทั้งหมดนี่คือวาน13 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับในรายละเอียดแป้งอื่นๆอีกครับ ครับก็เกี่ยวผ่านไป3 งานนะครับแต่ว่ายังบ่ทันเบิด นะครับเดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง ปีนี้นะครับมีหลายพื้นที่นะครับ โอ้หลายพื้นที่แห้งที่ว่า โดนพายุ ป่าอหย่างเนาะโนรูมาวังหนึงนะครับ แต่ก็บ่ บ่แม่นว่ามาสิเฮ็ดให้ชาวนา มีน้ำมีในก็บ่แม่นนะครับบางหนองก็น้ำท่วมเนาะแต่บ้านผมมีน้ำบ่ท่วม ก็พอมีน้ำอยู่แต่ว่า มันก็เฮ็ดให้ต้นข้าวนะครับ บางหมองก็ล่มนะครับแป้งพุ่น โอ้แป้งพุ่นหน้า ล่มปูเป็นทางเลยครับ แต่ว่าหน้านี่ แป้งนี่บ่ล่มครับ ก็มีผลอยู่นะครับมีผล เพราะว่าปีนี้ก็มีผลหลายนะ ย้อนว่า <laughs> ปุ๋ยน้ำครับพี่น้องโอ้ยปุ๋ย เพิ่นราคาแพงแห้ง พอแต่ราคาแพงแห้งเฮาก็บ่กล้าลงทุนอีกเนาะ หมายความว่าลงทุนเทื่อเดียวก็ได้ส่ำใดก็เอาไปอย่างจังซี่นะครับ มันก็มีผลต่อข้าวเฮานะครับ อันนี้เมืองแป้งนี่นะครับ ผมใส่ปุ๋ย เทื่อเดียวนะครับแป้งนี่ใส่ปุ๋ยเทื่อหลังมาบ่ทันผลมา ก็ได้ใส่เทื่อเดียวนะครับ ใส่เทื่อเดียวบ่ทันเพราะว่าย้อนว่ามันมีหญ้าเนี่ยผมก็เลยบ่กล้าใส่หลายย่านว่าหญ้าเอาไปกินหมด นะครับก็มีผล ต่อข้าวก็คือ ปุ๋ยมาบ่ทันพอแต่ใส่ปุ๋ยบ่ทันแล้ว ข้าวก็บ่แตกก้อครับพอบ่แตกก้อ เวลาถอกมามันก็เป็นจังซั่นล่ะครับ นี่ เม็ดก็บ่ตรงนะครับ มองที่ สามบ่ได้เนี่ยมันห่างเนี่ยกับบ่ค่อยมีเม็ดนะครับมันบ่แตกก้อว่าง่ายๆเขาบ่สมบูรณ์นะครับ นะไปเบิ่งหม่องที่มันสมบูรณ์นะครับตัวนี้ก็อยู่เลาะกันแท้นี่ก็สมบูรณ์อยู่ นี่หม่องที่เพิ่นหนาๆนี่ หม่องที่เขาเกิดแล้วก็มีน้ำแน่มันก็สมบูรณ์เนาะ นี่งานนี่มันสมบูรณ์ครับ งานนี่สมบูรณ์เบิดเครื่องแป้งนะครับ เห็นบ่เนาะ ครับเขาสมบูรณ์เบิดทั้งแป้งนะครับแป้งนี่ผมนับได้ ถึงสมบูรณ์อยู่แต่ว่ากับบ่ซ้ำปีที่แล้วนะครับห่วงนี่ ได้แค่186 100บ่ถึง190ต่อห่วงนะครับ186เมตรต่อห่วงแต่ปีที่แล้วผมนับได้นี่220เลยครับ เคยเฮ็ดคลิปอยู่ นะครับปีนี้มันก็ห่วงใหญ่ๆเนี่ยบ่ได้นะครับแต่อีกหน้าหนึงหน้าผมเกี่ยวมื้อเช้านี่ถึงอยู่ 200อยู่ถึง200น้อยๆนะครับ เนี่ย210ประมาณนี้นะครับมันก็บ่ถึงมันก็บ่เต็มที่ถือว่า บ่ทันพอใจ นะบ่ทันพอใจผมนะครับแต่ว่าคนอื่นก็อาจจะพอแล้วซ้ำนี่นะครับนี่ห่วงใหญ่ๆนี่ก็นับได้อยู่190 180กว่า190ประมาณนี้นะครับ นะนี่คือแป้งที่มันสมบูรณ์นะครับ ส่วนแป้งที่บ่สมบูรณ์นี่ ก็มีหลายแป้งอยู่ครับคือหน้าเฮาแต่ละหน้ามันก็บ่ เขาเอิ้นว่าจะได้ล่ะ มันก็บ่เสมอกันเนาะปุ๋ยก็อาจสิบ่คือกันหรือว่าขึ้นกับคนจัดการนะครับบางคนก็นี่อย่างผมนี่ แป้งนี่คือ มาหว่านหลังหมู่มาหว่านซ่อมครับ นะถูกแป้งผมหว่าน13กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยมึงห่วยคือจังสีห่างๆพี่น้องว่าห่างๆลองเบิ่งเอามาหว่าน3เบิ่ง หว่าน3ก็สีหนาๆกว่าเก่าเลยนะขนาดเป็นจังซี่ครับบาทนี่ นะห่วงคือเขามากาเลยครับ นะ นี่คือเหตุให้มันข้อแตกต่างให้พี่น้องได้เบิ่งว่า นี่คันหว่านทีมันสิเป็นจังซี่นะครับ หรือบางคนอาจสิว่าเอ้ยเจ้าใส่ปุ๋ยบ่พออันผู้ใดใส่ปุ๋ยพอแน่ครับปีนี้บ่มีดอกครับเพราะว่าราคามันแพง นะครับ ว่าถึงสิใส่ปุ๋ยพอแต่ว่ามันก็เป็นการลงทุนเพิ่มไปอีกนะถ้าเป็นชาวนาเฮาบ่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่มอีกครับแต่ว่าหว่านเอาแค่ พอดีพอดีนะครับแป้งนี่ผมหว่านนี่คือ13กิโลกรัมต่อไร่นะครับนี่ พอดีพอดีมันก็ถอกออกมาครับปุ๋ยก็บ่เปลืองครับแมงก็บ่เป็น ประมาณนี้นะครับปีนี้นะครับหลายหลายพื้นที่ที่มันเป็นแมงแบบ ใบไอ้ปีกขาวๆที่บินเป็นฝูงอยู่นะครับก็อาจสิมี นะครับแล้วก็ได้เห็นให้คือคล้ายๆกับมันหนอนก้อนะครับคล้ายๆกับว่ามันเป็น หนอน เป็น หนอนก้อเห็ดให้เขามัน คล้ายๆใต้ขาวนะครับ มันบ่มีเม็ดหรือว่ามันบ่เม็ดบ่ตรงบ่เต็มที่นะครับ ก็มีหลายครับปีนี้นะครับโอ้ปัญหาหลายให้พี่น้องบ้างพี่น้องบ้างพื้นที่ก็ น้ำท่วมนะครับโอ้ยเป็นตาลิต้นหลาย น้ำท่วมนี่คือเขาบ่ได้เลยนะครับ บางคนก็เขาเน่าเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ปีหน้าก็เอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ปีนี้เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเขาผมนี่ แป้งนี่เนี่ยมัน10กว่าไร่นี่มันสิได้หลายมันไดเนาะนี่เดี๋ยวสิวัดเบิ่งว่ามันจักไร่กันแท้ นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเกี่ยวเบิ่งแล้วก่อนว่ามันสิได้หลายปานใดผมขายใน อัตรา กิโลกรัมละ12 บาทครับตอนนี้ข้าวสดนะครับผมแป้งนี่ผมก็จะขายเบิดนี่ครับพี่น้องนี่ครับมาเบิ่งนี่ นี่มองที่คันปุ๋ยบ่พอหรือว่าเฮา บ่แม่นว่าปุ๋ยบ่พอดอกครับหว่านปุ๋ยพออยู่แต่ว่ามาหว่านหลาแล้วก็เขามันแตกก้อบ่ทันครับเป็นเขาก้อขอหรือว่าเขามันใหญ่ก็สร้าง ถ้าเขาบ่ได้แตกก้อนี่ครับ คือคล้ายๆว่ามันต้นบ่สมบูรณ์แต่ว่าถึงเวลาที่สิออกฮวง มันก็จะเป็นต้องออกฮวงครับ ฮวงก็เลยน้อยเป็นจังซี่นะครับ นะ เบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่ง มีข้อเปรียบเทียบกันมีอยู่งานเดียวเนี่ยครับนี่ที่ว่า ผมลองหว่านทีๆเบิ่งแล้วก็มองวางมองหว่านสอบนี่ทีๆนะมองหว่านห่างๆที่หว่านตอนแรกนะครับที่มันสุกก่อน วันมันห่างครับนั่น มองนี่ทีครับนี่คือให้ข้อแตกต่างให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน แล้วก็ผมก็สิได้ทดสอบนะ ทดสอบเบิ่งว่า แบบใดดีปีหน้ากะคงสิเอา13กิโลกรัมต่อไร่หรือถึง15กิโลกรัมต่อไร่ประมาณนี้นะครับ นะแต่อาจสิเตรียมดินหรือว่าอาจสิเตรียมพื้นที่ให้มันดีๆในจักหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยว นี่คือผลการเก็บผลผลิตของปี 2565 ครับ ข้าว กข.15 นะครับ ของผมนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิมาสรุปเบิ่งให้คลิปหน้านะครับ คลิปนี้มาเบิ่งแปลงนี่ เอาส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำนี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โดนๆ ได้ลงคลิปเทื่อนึง กะบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน ในเรื่องของการเกษตร เฮาก็ดูแลเบิ่งแยงกันเป็นพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ